เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวนี้ชอบ เล่นกับคนนะครับ ตัวนี้ชื่อดีกรีนะครับ เป็นม้าผมเองนะครับ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูม้านะครับ อันนี้เป็นม้าผมเองนะครับ ตัวนี้อายุเพิ่งสามขวบ น่าจะสามสี่แล้วครับ ประมาณนี้แหละ ตัวนี้ยังไม่ได้ฝึกนะครับ เป็นม้าตัวผู้ มึนมากครับ ตัวนี้มึนมาก มันจะตามผมตลอด โอ้ ผมต้องถือแส้ไว้นะครับ ม้าตัวนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เกิดมาได้ น่าจะสี่เดือนนะครับ แล้วก็เกิด เกิดปัญหาที่สะโพกนะครับ ขาสะโพก ขาหลังนะครับ ไม่ค่อยมีแรง ฝั่งโน้นเรียกกินข้าวแล้วครับ สะโพกนะครับ ขาหลังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ผมนึกว่ามันจะไม่ เอ่อ ไม่หายนะครับ ตอนนั้นมันลากขาไปเลยนะครับ แบบเดินลากขาไปเลย แต่ตอนเนี้ย มันเริ่ม เริ่มดีขึ้นครับ แต่ว่าก็ยัง ยังมีอาการแบบ เอ่อ ยังมีอาการให้ดูอยู่นะครับ มันมีอาการแบบ บางจังหวะมันเหมือนมันจะลากขานะครับ ไม่รู้ว่ามันเจ็บหรือเปล่านะ มันเหมือนอาการไม่มีแรงนะครับ ตัวนี้มัน มันยังไม่โดนฝึกนะครับ มันก็เลยมึนๆนิดนึงนะครับ ถ้าเราหันหลังให้เนี่ย มันโดดขึ้นคล่อมเลยนะ ยก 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 ออกไปดิ เดี๋ยวจะถ่าย ออกไปเร็ว เร็ว ชอบเล่นกับคนนะครับ ม้าตัวนี้ ตัวนี้ <coughs> เป็นลูกของ ชีวาสนะครับ ซึ่งแม่มันได้เสียชีวิตไปแล้วครับ ได้ตายไปแล้ว นะครับ ตายเมื่อสองปีก่อน เหลือแต่ลูกครับ ตัวนี้เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ทำเอ่ยทำพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์โปโลโพนี่นะครับ ตัวนี้ พ่อมันก็คือเจ้า เมอร์คิวริโอนะครับ ที่แก้เชือกได้นะครับ ตัวเนี้ย ที่จริงมันฝึกขี่ได้แล้วนะ แต่มันมาเจ็บขานี่แหละ ถึงไม่กล้าจะขี่มันนะ นะครับ มันมาเจ็บขานี่แหละ ผมต้องเอาแส้คอยคุมมันครับ ไม่มีแส้เนี่ยมันจะขึ้นคว่ำเราเลยครับ สวยครับ ผมรักมากเลยตัวเนี้ย ถึงมันจะเป็นอย่างนี้ก็จะเลี้ยงมันไว้ครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นครับ ไม่ได้ขี่แต่เลี้ยงไว้ดูเล่น มันเป็นความชอบนะครับ มันอยู่ใกล้เกิน ไป ออกไป เนี่ยเนี่ยขามันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ เหมือนมันไม่มีแรงครับ โอเคครับ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูครับ เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ